สวัสดีครับ อยู่กับผมนายมินนะครับ มื้อนี้ผมสิพามายามบ่วงตุ่น เมื่อวานผมดักไว้ 10 หลัง เบิ่งว่ามันสิถืกบ่ เนี่ยอยู่เทิงภูเขา นี่กระท่อม เฮ็ดไว้หลายปีแล้ว อยู่เทิงภูเขา มานำน้องชายน้องจุก นี่ครับบ่วงตุ่น เอาเบิ่งสองหลังแรกก่อน ถืกบ่ บ่ถืก บ่กัด อีกหลังหนึ่งครับ โอ้ บักพริก นี่ครับกระท่อมเทิงภูเขา แนมเห็นวิว ทุกหม่อง เออนะ วิวอย่างงามเลยเด้ครับ ภูเขาล้อมรอบ ไปเบิ่งอีกอันต่อไป สองอันนี้ก็บ่กัด นี่อันหนึ่ง นี่อันหนึ่ง นี่ครับ ขวยตุ่น นี่ ขวยตุ่นเป็นอยู่ มาภูเขา ไปครับ ไปเบิ่งอันต่อไป เดี๋ยวตัดไปเลย มันไกลกันจักหน่อย ไปครับ ไปเบิ่งอันต่อไป นี่เป็น เอามันยายนาง โอ้ ตอนนี้อากาศ 8 องศาครับผม นี่เมื่อวานว่าสิขุดเอามัน เทื่อแรกขุดอยู่นี่ ขุดไป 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 พุ้นน่ะ มันอยู่พุ้น โอ้ย เซาขุดแล้วครับ มันเลิกโพด อันต่อไปถืกบ่ นี่ถืกบ่ นี่ก็บ่ถืก มันมีฮอยกัดนะครับ เห็นบ่ครับนะ ไปเบิ่งอันต่อไป โอ้ คือบ่ คือว่ะ นะครับ อีกหนึ่ง อันนี้อีกหนึ่ง ไปเบิ่งอีกสองอันเทิง เมื่อคืนผมขึ้นมายิงหนู เห็น ได้ยินเสียงคือจั่งเห็นมันแล่นน่ะ เดี๋ยวผมมาเบิ่งก่อนมันมาหยัง มันมากินกล้วยป่าคักๆ เดี๋ยวให้เบิ่ง นี่แหละ เบิ่งเด้อครับ เอ้ย เสียงมันแล่นอยู่นี่ มันแล่นเลาะนี่แหละ โอ้ มันมากินกล้วยครับพี่น้อง กล้วย สงสัยกล้วยสุกนั่น กล้วยสุก ว่าแล้วตัว เห็นบ่ครับนะ เนี่ย ฮอยมัน โอ้ มาอยู่ เบิ่งบรรยากาศรอบๆ พู้นนะ ภูเขา นี่ก็ควายหนู ควายหนู โอ้ย ว่าแล้วแม่นอีหลีนั่น ฮอยมันครับ นะ ทางออดหลอดได้นะ ทางมันไป โอ้ย เนี่ย ไป ยังวะ อันนี้ครับ โอ้โห เห็นบ่กัน กระแตครับผม สองอันนั้นก็บ่ถืก บ่มีฮอยกัดเลยนะครับ เบิ่งบรรยากาศครับ โอ้ย ภูเขา ไปครับ ไปเบิ่งอันสุดท้าย อันโตเป็นตาถืกเฮา เดี๋ยวผมตัดกล้องไปฮอดหม่องอันสุดท้ายเด้อครับ ไปครับ ไปเบิ่งอันสุดท้ายเฮา นี่ผมก็กู้จากข้างเทิงมา นี่ครับ ไปเบิ่งอันสุดท้ายเฮา ถิ่มไว้นี่แหละ ไปครับ ตัวหนึ่งครับ ขวยหนึ่ง ไปครับ อ๋อ คือ โอ้ คือใจ นี่ครับ อันสุดท้าย ในเวลามันมา มันสิกัดเสือกนี่เฮา กัดเครือไม้เฮาแล้วบัดนี้ ไม้นี่ก็สิดีด เวลานั้นก็เอาตะไคร้ ตะไคร้ยัดใส่นี่ มันมากิน ครับ มื้อนี้ก็แห้ว บ่ได้จ้อย ได้บ่ได้ก็เป็นเรื่องปกติ ได้แน่บ่ได้แน่ก็มี เฮาก็บ่ต้องไปซีเรียสครับ มื้อนี้บ่ได้ มื้อหน้าเฮาก็ต้องได้ เดี๋ยวผมถ่ายคลิปลงให้เบิ่งเรื่อยๆ เด้อครับ ส่ำนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้นำแหน่เด้อครับ ฮอดได้เฮ็ดคลิปแรกของปี ของต้นปี ครับผม ส่ำนี้แหละครับ สวัสดีครับ